สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะเดี๋ยว ผมก็จะเอาไม้ที่ผมตัดเมื่อเช้านะลากเอาไปหลังบ้านนะท่านเอาไว้เผาทิ้งนะ อันนี้เป็นกองไม้นะท่านที่ผมเป็นต้นขี้เหล็กนะท่านผมตัดหน้าบ้านนะตัดทั้งหมดสามต้นนะ นะครับให้มันเหลือแต่ เตี้ยๆเนาะเวลาเราจะเด็ดกินขี้เหล็กเนี่ยมันจะได้ง่ายๆหน่อย อันนี้ผมก็ตัดเสร็จแล้วนะท่านก็กองเบลอเบล่าเลยหน้าบ้านนะ กองชุนพูนเลยท่วมบ้านเลยทุกท่านเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอารถไถนะลากเอาไปทิ้งข้างหลังนะทุกท่าน นี่ผมก็เอาเชือกนะมัดใส่ กิ่งไม้แล้วทุกท่านเดี๋ยว เราทำการลากเอาไปทิ้งนะฮะ ไหวหรือเปล่าเพราะว่าสามต้นนะทุกท่าน นะกิ่งไม้สามต้นนะเป็นกิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลย ไม่รู้ไหวหรือเปล่าลองดู ไม่ไหวก็ต้องไหว ไป ดูไหวหรือเปล่าทุกท่าน ว่ากิ่งมันสามต้นเนาะเอามารวมกันก็ หนักเติบอยู่นะพี่น้องเอ้ย มา ผมก็เอาเชือกมามัดแล้วนะทุกท่าน มาลุ้นกันว่ามันจะไปหรือเปล่า เอฟ ซี คิดว่ามันจะไปไหม เอาเชือกมาคล้องก่อนเด้อทุกท่าน ไป ไปเฉยเลยทุกท่าน ไปเฉยเลย โอ้ น่าจะเป็นตันเลยนะนี่ดูจากท่าทางรถหนักๆเขาออกไปกวาดถนนได้นะนี่ทุกท่านนี่ ลากไปกับถนนนี่ถือว่าเป็นการกวาดถนนเลยนะนี่ <laughs> เหมือนเหมือนกับว่าเอาเอาเอาใบไม้เนี่ยกวาดถนนเลย รู้สึกว่าถนนจะเรียบเลย ก็ฝุ่นจะตลบนิดนึง โอ้ไปได้เฉยเลย นึกว่ามันจะไปไม่ไหว ไปไหวทุกท่าน ถึงจุดหมายแล้ว เดี๋ยวเรามาแก้เชือกแล้วก็โยนเข้าไปในกองฟื กองตรงนี้นะท่านอันนี้เป็นกองที่ผมเผาขยะเผาอะไรทิ้งอยู่ตรงนี้นะท่านนี่ เออ อ่ะเดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วค่อยเผา เออ เดี๋ยวแกะเชือกก่อน แกะเชือกแล้วก็โยนเข้าไปในกอง บายนะท่าน ไปลากไม่สะอาดเลย ลากไหวเนาะ สุดยอดเลย ใครที่มีงบน้อยนะแต่ว่าอยากได้รถไถเดินตามไอ้รถไถนั่งขับนะท่าน นี่ต้องสูตรผมเลยซื้อรถไถเก่าๆมาสัก ห้าหกพัน นะทุกท่านแล้วก็ไป ประดิษฐ์เอา ผมเนี่ยอยากได้ไอ้นี่อยู่นะ อยากได้ไฮดรอลิกทุกท่านเอาไว้ยกดัมด้านหน้านะ ยกขึ้นยกลงใช้แบบไฮดรอลิกเลย แต่ว่ายังยังไม่มีงบซื้อไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมีงบแล้วค่อยตกแต่งใหม่ ใส่ไฮดรอลิกนะท่าน เวลาเราจะดันดินมันจะได้เข้าลึกนะ เออจ้า โอ้หนักนะนี่ อืม อืม โอเค โอ้กองมาท่าน ดูดิท่วมรถเลย กองเบอเร่อเบร่าเลย จะท่วมต้นกอกล้วยแล้วนี่ รอให้มันแห้งถ้ามัน ถ้าแห้งแล้วเผาเนี่ยน่าจะโน่นเลยท่วมโน่นเลยทุกท่าน เปลวไฟน่าจะท่วมโน่นแหละ เออต้นกงต้นกล้วยนี่น่าจะโดน เปลวไฟเผาวอดหมดเลยนี่ นะ ตอนเผานี่ต้องเอาสายยางนะมันเตรียมไว้นะท่านเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ต้นกล้วยนะ เออ โอเค กิจวัตรประจำวัน แต่ละวันแล้วก็จะดันดันหญ้านะท่าน ดันหญ้าดันอะไรทิ้งนะ ไม่มันเกิดนี่บวบ ดูทุกท่านบักบวบ เออ เราอยากกินกับมาดเด็ดเอารถ เออ ดูเห็นไหมถนน ทางไป รอบสระสะอาดสะอ้านดูท่านเลยไม่มีแม้แต่หญ้าขึ้น เพราะผมดันตลอดมีเวลาว่างผมก็ดัน อันนี้ผมก็กำลังจะดันนะโอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้นะไปดันต่อก่อนสวัสดีครับ